อ่ะคุณผู้ชมค่ะมาส่งท้ายกันด้วยข่าวนี้แล้วกันนะคะ กับการรวมตัวของหนุ่มหล่อนะคะหลังจากการประกวด Lazicon ไปนะคะเขาก็มีการโชว์ตัวครั้งแรกของเขานะคะอ่ะรวมไปถึงนะคะ หนุ่มต้าร์อู๋-เป็นต่อออฟโรดนะคะ แล้วก็จลเลอร์ ไดร์ม่อนด้วย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
คือตอนที่เราเราโชว์ในรายการอ่ะ เราจะไม่ได้เจอแบบ
บรรยากาศแบบนี
บรรยากาศแบบนี้เลยแล้วแบบ
้
เออ
เป็นการขึ้น stage แล้วแบบเรามาเจอแบบคนดูเยอะมาก
อ่ะ
เรารู้สึกดีใจเนาะที่แบบว่าเราได้ perform แล้วมีคนได้รับแล้ว
มันได้ความรู้สึกหนึ่งกลับมา
เออมันได้อีกความรู้สึกหนึ่งกลับมา
ทางกำลังใจมันได้มันมันมีแรงที่จะเอ่อในการทำผลงานของเราต่อ
ใช่มันอิ่มความสุข
สนุกมากค่ะวันนี้ด้วยความที่พอเราซ้อมแล้วอ่ะเราเราก็พยายาม entertain ของเราด้วย แต่ว่าวันนี้มันมันมีทุกคนคอยร่วม entertain กับเราด้วย เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันยิ่งสนุกขึ้นไปอีกวันนี้ใช่รู้สึกว่าเป็นเรียกว่าเป็นเป็นการออกอีเวนต์แรกของพวกเราที่แบบประทับใจมากๆ
ใช
ใช่่เรามีเวลาซ้อมทั้งหมดหกวันแล้วก็ทุกคนตั้งใจมาก คืออย่างอย่างอย่างเจลอ่ะไม่เคยร้องสองเพลงนี้เลย
ครับ ใช่ก็ต้องต่อท่าใหม่หมดเลยเออแล้วก็ปรับใหม่ด้วยไม่ต่อเป็นต่อเป็นต่อเลยครับ
ก็ ใช่ ไดมอนด์ด้วยปะเอาไดมอนด์ ไปต่อด้วยใช่ ขอบคุณที่มาจริงๆ มันเป็นกำลังใจหลักของพวกเราเลย ไม่ทั้งห้าบ้านเลยเนาะก็ฝากทุกคนสนับสนุนวงต่อไปแบบนี้ แล้วก็รอนิดนึงสำหรับชื่อวง เพราะว่าพวกเราอ่ะกำลังแบบว่าตั้งใจจะทำผลงานอยู่ อยู่ใน process แล้ว แล้วก็อีกนิดเดียว
ไม่ไม่นานเกินรอ
ก็จะได้พบกับผลงานพวกเราแล้ว
อีกไม่นานเกินรอแน่นอนครับผมได้ดูแน่นอน
นี่ไง เป็นไงครับคุณภาพืทั้งหมดเลยจริงๆนะคะบอกว่าเป็นการรวมตัวกันแล้วก็ซ้อมแค่
อ ม โอ้โห ค่ะ
หก วันเท่านั้นที่มาเจอเจอนะคะเหล่าบรรดาแฟนคลับ แต่ว่าเขาบอกว่าชื่อวงตอนนี้เดี๋ยวอดใจรอก่อน
ค่ะ
เออว่าจะรวมตัวกันแล้วออกมาในชื่อวงอะไรนั่นเองค่ะ
อุ้ยเราชอบจังแนวนี้เนาะเออนะคะอ่ะก็นำอัปเดตกันคุณผู้ชมค่ะติดตามได้นะคะเป็นประจำทุกวันเลยค่ะ
อืม เก๋